สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ
สวัสดีครับ
KHcycle คุยก่อนปั่นนะครับ
คุยก่อนปั่น
กับผมครับเมงกี้ครับ
ผมคิงครับ
นะครับ แล้ววันนี้ครับเราสองคนก็จะมาคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับเส้นทางของเสือภูเขานั่นเองนะครับ
ครับผม
ก็
เท้าความจากตอนที่แล้ว
ครับ ใช่ตอนที่แล้วเนี่ยเราคุยกันในส่วนของเส้นทางที่เป็นแบบสปอร์ตนะครับที่ปั่นได้ทั่วๆไป
สปอร์ต ครับผม ครับผม
นะครับกับจักรยานที่เป็นแบบสปอร์ตที่แบบเริ่มต้นนะครับกับที่เป็นเส้นทางที่มีทั้งทางถนนดินดำนะครับทาง
ตัวเริ่มต้น อ่า
trail ทางเส้นทางแบบเข้า track
อ่า
นะครับเบื้องต้นนะครับหรือว่าจะไปลองแตะๆของ
ครับผม
เส้นทางของการปั่นแบบ cross country
ก็ไปได้
ก็ยังไปได้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของความเร็วน้ำหนักรถเนี่ยก็
อาจจะแบบไม่ได้ดีเท่า
ใช
รถ่ ที่เป็นของ cross country โดยเฉพาะ
ใช่ครับซึ่งด้วยราคาแบบตัวเริ่มต้นนะครับซึ่งมันก็จะได้ชุดอะไรอะไรเงี้ยก็ขี่แบบทั่วๆไปสนุกสนุกได้
ครับผม ก็ คุ้มค่าในแบบที่ปั่นทางสปอร์ตแล้ว
ใช่ครับ แต่ว่าเส้นทางของ cross country เนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่เขาเรียกว่ามีความ ยากเพิ่มขึ้น
อ่ามีความท้าทายมากยิ่งขึ้น
นะครับ มีความท้าทายมากขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นเส้นทางที่ไว้สำหรับแข่งขันโดยเฉพาะเลยซึ่งจักรยานที่มาขี่ในเส้นทาง
ครับผม
cross country เนี่ยอาจจะต้องเป็นจักรยานที่ค่อนข้าง ให้ความเร็วตอบสนองเรื่องความเร็วค่อนข้างดี performance ต้องดี
มีประสิทธิภาพสูงกว่า
ใช่นะครับ ซึ่ง ทาง cross country เนี่ยมีเส้นทางไหนบ้างนะครับ หลับตาคิดเลยครับ เส้นทางการแข่งชิงแชมป์ประเทศไทย
อ่า
ของจักรยาน cross country นะฮะนั่นนะคือเส้นทางของแบบ
ครับผม
cross country เลยคือ มันจะมีทั้งดินโคลนขอนไม้ก้อนหินมีเนินทางชันลาดชันขึ้นลงต่างๆ
มีเนิน
มีจุดให้จำให้โดด
คือเรียกว่าครอบคลุมการปั่นจักรยานเลยก็ว่าได้
นะครับ ใช่นะฮะอย่างในตัวอย่างใน insert นี้อ่ะปิ้งขึ้นมานะครับ
อ่า
insert ที่บอกว่าเนี่ยมันจะมีทางค่อนข้างชันขึ้นลงระดับหนึ่ง
ครับผม
นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าเนินแบบสูงมาก เพราะว่าตัว cross country เองเนี่ยออกแบบรถมาให้เพื่อทำความเร็วสูงสุด นะครับบนเส้นทางที่ต้องผ่านอุปสรรค
อ่าครับ
นะครับ ช่วงยุบของโช้คเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะมากลึกมากใหญ่มาก เพราะว่ามันต้องแบกน้ำหนักรถเยอะ คนขี่เขาต้องแบบ
อ่าครับผม
แข็งแรงระดับหนึ่งที่จะต้อง
อ๋อ
พาอุปกรณ์พวกนี้ไปด้วยถูกไหมฮะดังนั้น
คือถ้าเกิดรถมันมีแบบน้ำหนักมากเกินไปอย่างนี้ก็คือจะสร้างภาระให้กับคนปั่นด้วยใช่ไหมครับพี่เม้ง
ใช่ครับใช่ครับในประเภทของ cross country เนี่ยทางมันจะมีทั้งชันทั้งลงทั้งขึ้นทั้งลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับผม
ดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่ติดไปกับรถเนี่ยต้องค่อนข้าง มีน้ำหนักที่ไม่หนักจนเกินไป
ไม่หนักจนเกินไป
นะครับแล้วสามารถผ่านอุปสรรคนี้ไปได้
ครับผม
นะครับ อย่างของสกอตเองเนี่ยบอกเลยว่าเป็นผู้นำเรื่องจักรยาน cross country เลย เพราะว่าเรามีไอดอลนะครับอย่างคุณนีโน่ชูเตอร์เนี่ยมาเป็นผู้ร่วมออกแบบ
ครับผม อ่า
นะครับตัวจักรยานรุ่น Scott Scale
ครับผม
ที่เรานำเข้ามานะครับ Scott Scale เองเนี่ยก็เป็นจักรยาน
ครับ
cross country ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของ การแข่งขันโดยเฉพาะเลยเพราะว่านีโน่ชูเตอร์เป็นคนออกแบบ
อ่า
ตัวองศาต่างๆนะครับแล้วก็ requirement ที่จากนีโน่เนี่ยเข้ามาว่าเฮ้ย I อยากได้ความนุ่มสบาย
อ่า
ทางที่ยังขี่อยู่แล้วยังได้ performance ความเร็วอีกอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็ต้องตอบโจทย์กับเส้นทางปั่นที่ค่อนข้างที่จะ มีความท้าทายนะครับเหมือนพวกสนามแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยที่เราเห็นกันในประเทศไทยว่าโอ้โหมันมีทั้งเนินที่แบบขึ้นยากๆใช
ครับ มีทั้งแบบมีทั้งเนินขึ้นลงมีทางกระโด่ดมีแบบ
ใช่
อลังการงานสร้างอย่างนี้
ใช่อย่างเช่นบางสนามมีทั้ง ดินเลนมีอะไรเงี้ยครับจักรยานที่ดีมันก็ต้องตอบโจทย์การขี่ได้ทั้งหมดนะครับหรือว่าการแบบ
อ่าครับผม ครับ
กระโดดลงมาจาก frame กระโดดจักรยานเพื่อที่แบบต้องเนินนี้ต้องเข็นละแต่เราต้องใช้ความเร็วนี่ใช่ไหมตัว
อ่ะ อ๋อ ครับ
frame เนี่ยก็ถูกออกแบบมาให้แบบ
น้ำหนัก
ใช้งานได้สะดวกน้ำหนักก็ ค่อนข้างดีนะครับ
อ่าครับผม
ก็สามารถแข่งขันได้ดีด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ งั้นอย่างนี้ก็แปลว่าคุณนีโน่ชูเตอร์มาเป็นผู้ร่วมออกแบบคันนี้เพื่อใช้สำหรับการแข่งขันงั้นก็แปลว่าพอเวลาเราเอาคันนี้ไปแข่งขันก็คือเราจะได้แบบจักรยานที่แทบจะเหมือนกับของแชมป์โลก
นะครับ องศาเดียวกับของที่แชมป์โลกใช้เลยนะครับพวก requirement ต่างๆเนี่ยอย่างเช่น
อ่า
ข้อดีของสกอตคือเฟรมอลูกับเฟรมคาร์บอนเนี่ยมันยังคงไว้ซึ่งความแซบเดียวกัน
ครับ อ่า
แต่ว่าอาจจะต่างเรื่องวัสดุนะครับที่ใช้แต่ละประเภทที่ต่างกัน
ครับผม ครับ
แต่ของสเกลเนี่ยมันยังมี detail ของแต่ละรุ่นที่แตกต่างกัน
อ่าก็จะมีแบบรุ่นย่อยไปอีก
นะครับไม่ว่าจะเป็น ใช่นะครับก็คืออย่างบางคนจะเห็นว่ามีสเกลมีตัวเลขตามหลังเช่น980 970 96 94 93 900 ถึง 900 RC อะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นตัว
อ่าครับผม
Nino Edition ต่างๆอะไรเงี้ยโอ้โหมันมี range
อ่าตัวพิเศษ
ใช่มันมี range ของตัวเฟรมเนี่ยที่ค่อนข้าง หลากหลายรุ่นเลย
ค่อนข้าง ค่อนข้างกว้าง
ใช่นะครับแต่ว่าในแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะมี detail ที่แตกต่างกันนะครับอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะที่เป็นอลูมิเนียม
ครับผม
Type B นะครับก็จะเป็นตัวอลูมิเนียมที่องศาเดียวกับตัว
อ่าครับ
คาร์บอนตัวท็อปเลยนะครับองศาเดียวกันแต่ว่าวัสดุเนี่ยมันจะ
ครับผม
ทำจากอลูมิเนียมนะครับที่มันมี จุด ยึด ต่างๆที่แตกต่างกับตัวท็อป
อ่าครับ
นะครับเพราะว่าอะไหล่ที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ท็อปเท่ากับตัวท็อป
อ่า
นะครับอย่างเช่นตัว เรื่อง ล้อนะครับขนาดดุมล้อที่ตัวเริ่มต้นเนี่ยอาจจะเป็นแกน142นะครับแกนตัวท็อปเป็น 148อะไรประมาณนี้
ครับ อ่าก็คือจะไม่เหมือนกัน
ใช่นะครับลักษณะของตัวเฟรมที่จะมายึดกับตัวล้อแบบนี้ก็จะแตกต่างกัน
อ่าครับผม
นะครับจุดซ่อนสายต่างๆนะครับ นะฮะงานความปราณีตอลูมิเนียม Type B กับอลูมิเนียม Type A ก็จะแตกต่างกัน
ครับผม
นะครับซึ่งใน range ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับอะไหล่ที่ให้มาในแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันนะครับแต่ว่าบอกเลยว่า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นที่เป็น Cross Country ของ Scott
ครับ
หรือจะเป็น Cross Country ตัวท็อปเนี่ยองศาการขี่นะครับ
อ่า
feeling เนี่ยมันคือ แบบเดียวที่แชมป์โลกใช้
อ่าครับผม
นะครับ อย่างเช่นการให้ตัวได้ของหลักอานของตัวสเกลเนี่ยนะครับที่มันให้ตัวได้เล็กน้อยเพื่อเพิ่มความนุ่มสบายให้กับนักปั่นเนี่ย ตัวสเกลตัวเริ่มต้นก็มีให้ตรงนั้นเหมือนกันนะครับ
ก็แบบว่าพอเวลาเราขี่ไปกระแทกพวกเส้นทาง
มีแรงกระแทก
อ่า
ที่สั่นสะเทือนขึ้นมาจากล้อขึ้นมาถึงตัวหลักอานที่ถึงตัวนักปั่นเนี่ยมันถูกหลักอานเนี่ยมันให้ตัวได้เล็กน้อย
ซับแรงไป
ใช่
อ่าครับผม
ช่วยซับแรงตรงนี้หายไปทำให้นักปั่นยังคงไว้ซึ่งความสด นะครับมีความ soft ในการที่อยากจะขี่บด ขี่อัดในเส้นทางที่แบบโห มีความสะเทือนมาก
อ่าก็ยังไปได้
นะครับ ก็ยังไปได้ นะครับ แล้วก็ช่วงโช้คที่ตอบโจทย์ในการที่จะ
อ่า
ช่วงยุบ 110ที่จะไปได้ทุกภูมิประเทศที่เป็น
อ่า
cross country
แบบเราลงเนินมาแรงๆหรือแบบจุดจ้ำอย่างนี้ก็คือยังรับได้
ใช่ยังไปต่อได้
อ่าครับผม
นะครับนั่นก็คือตัว cross country นะครับ อย่างวันนี้เราจะมีตัว scale cross country ที่เป็นตัวเริ่มต้น นะครับ
ครับ
ซึ่งราคาจับต้องได้เอื้อมถึงสบายๆนะครับ
อ่า ราคาไม่สูงมาก
ใช่ อาจจะชนกับตัว สปอร์ตตัวท็อปนะครับ ที่อาจจะราคามาแตะๆกันนิดนึง
อ่า
ก็เหมือนเราซื้อรถเก๋งอะ
อ่า
ระหว่างรถเก๋งที่เป็นรถซีดานเลย เครื่อง1,800นะครับกับรถอีโคคาร์เครื่อง 1,500 city car อย่างเงี้ย
อ่าครับผม อ่า city car อย่าง นี้
city car ตัวท็อปกับ
อ่า
ตัวล่างของ
กับตัวซีดาน
รถ ซีดาน 1,800 เครื่อง1,800เนี้ยมันก็จะมาชนกันตรงนั้น
อ่า
สเกลก็เป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งอยู่ที่ลักษณะการใช้งานของคุณลูกค้าว่าอยากจะเอาไป
ว่าจะเอาไปใช้งานแบบไหน
ใช้งานแบบไหนนะครับ งบไปถึงได้ไหมอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวสเกลตัวเริ่มต้น
อ่า ครับผม
ของสกอตเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากตัว
ครับ
Scott Scale
980
980 นะครับ
ครับผมอยู่ฝั่งนั้นเลยครับพี่เม้ง
นี่เลยครับ สีแดงแรงฤทธิ์อึ้ซึ่ง
อ่า
ผมต้องลุกแล้วแหละ
รบกวนพี่เม้งลุกก่อน
สุดเอื้อมนิดนึงเพราะว่านี่คือรถของปี
รอผม อ้าวอ้าว
2022 นะครับ
ของปีนี้เลย
นี่
อึ๊บอ่า
นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวอลูมิเนียม Type B นะครับ สังเกตแล้ว Type B Type A ต่างกันยังไง ดูตรงจุดตัวซ่อนสายนะครับ งานซ่อนสายจะแตกต่างกันเล็กน้อย
อ่า
นะครับ แต่ว่าตัว ลักษณะเฟรมเนี่ยองศาเนี่ยเป็นองศา เดียวกันเลยนะครับนะฮะตัวท่อเนี่ยถูกออกแบบมานะครับ ให้มีองศาที่ นุกนั่งสบายนะครับ แต่ยังคงไว้ซึ่งความซิ่งพุ่งนะครับ หันผิดด้าน เราต้องโชว์ชุดเกียร์ให้เขาเห็นสิว่าเป็นยังไง
โอ้พี่เม้งโอ้ชุดเกียร์นี่ดูอลังการมากเลยพี่เม้ง
นะครับผม
อึ๊บต้องลุกต้องลุก
อย่างตัวสปอร์ตเริ่มต้นเนี่ยมันมี ข้างหลังเนี่ยอยู่แค่9 speed 8 speed ถูกไหม
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวแข่งขันอย่างตัวสเกลอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยเป็น Deore ละ 12 speed เลย
ค่อนข้างถ้าดูจากด้านหน้าเข้ามาเนี่ยผมว่าดูค่อนข้างแบบดูค่อนข้างเยอะค่อนข้างเต็มเลยนะพี่เม้ง
นะครับ ใช่เพราะมันใช้แค่สับจานหน้าเดียวเลยเพราะว่าตัว
อ่า
Scott Slam MTB Racing เนี่ยก็ใช้แค่สับจานหน้าเดียวในการแข่งขันไม่ต้องมานั่งพะวงเรื่องสับจานหน้าสับอยู่จานหน้าจานหลังแล้วเราพะวงแค่ปรับเกียร์ข้างหลังเฟืองหลังอย่างเดียวเลย
เออ อ่า มันก็จะมีข้อดีบอกงี้ ก็ได้ก็คือว่าเราก็คือไม่ต้องมากังวลว่าพอเวลาเราเปลี่ยนเกียร์เกียร์จะตกโซ่หลุดไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็คือจะตัดปัญหาแล้วก็เรื่องน้ำหนักด้วยไหมครับพี่เม้งเพราะว่าจานหน้ามันหายไปอันหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ใบจานหน้าก็หายไปก็ทำให้แบบเบาขึ้นนิดนึง
อ่าครับผม
นะครับแล้วก็ไปใหญ่ตรงข้างหลังที่สามารถรองรับโจทย์ในการขึ้นเขาหรือว่าจะทำความเร็วในทางราบก็ทำได้เช่นเดียวกัน
ค่อนข้างครอบคลุมด้วย12 speed นี้
ใช่ครับผมนะแต่โช้คยังเป็นโช้คตัว Suntour ตัวเริ่มต้นอยู่
ช่วงยุคร้อยครับพี่เม้ง
อ๋อโช้คยุบร้อยล้อเนี่ย เป็นล้อของ Syncross เลยนะครับให้ยาง Maxxis มานะครับยางตัวนี้ก็เป็นยางที่เป็น
อ่าใช่ครับ เป็นยางที่
racing อ่ะแข่งขันนะครับซิ่งได้นะครับปั่นทาง
สามารถ ก็คือซื้อคันนี้ไปสามารถเอาคันนี้ไปแข่งได้เลย
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเอาให้ดีนะสำหรับมืออาชีพนะฮะอาจจะต้องเปลี่ยนยางให้เป็นยางที่เป็นยาง
อ่า
track นิดนึงถ้าอยากเอาไปเข้าป่าทำการแข่งขันเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนยางนิดนึงเพราะตัวนี้อาจจะเป็นยางที่ดอกค่อนข้างที่จะ
ค่อน
ไม่หนามาก
ค่อนข้างตื้น
ค่อนข้างตื้นแล้วก็มันเหมาะกับแบบปั่นถนนดำแล้วก็เข้าป่าเล็กน้อยนะครับก็คือเหมือน
ครับผม
ตัวสปอร์ตตัวท็อปแหละยางนะครับก็อาจจะแบบไม่ได้เกาะพื้นทาง
อ่า
trail เยอะเท่าไหร่อาจต้องเปลี่ยนยางเล็กน้อยนะครับแต่ว่าถามว่าเข้าได้ไหมเข้าได้ครับไปได้ซิ่งได้แข่งได้เลยเหมือนกัน
อ่าครับผม อ่าครับ
นะครับด้วยสเปคนี้กับราคาอยู่ที่
37,800 บาทครับพี่เม้ง38,000มีทอน
นะครับกับ Scott Scale ตัว 980 นะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ตามมาเลยครับสำหรับสเกล 970 นะครับสำหรับปี 2022 ครับน้องคิงสีเขียวคันนี้เลยบอกเลยว่าสีเขียวเฉดนี้เป็นเขียว
ครับผม
signature ของสกอตเลยว่านี่คือรถสกอตแน่นอนนะครับที่เป็นเฉดเขียวมะนาวแบบนี้
โอ
นะค้รับ บอกเลย
แต่
เมื่อก่อนเนี่ยใครอยากได้สีประมาณอย่างนี้เนี่ยต้องซื้อตัวแบบ
อ่า
top เท่านั้นเลยนะตัว RC หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นคาร์บอนแต่ตอนนี้นะฮะตัว
อ่า
970 ก็ได้แล้ว
ของสเกลก็ได้มาแล้วด้วย
ใช่ครับสเกล 970 เมื่อก่อนต้องเป็นรุ่น RC ไงถึงจะได้ตัว
อ๋อตัวที่เป็น racing
ใช่มันถึงจะได้แบบสีแบบแจ่มๆแบบนี้แต่ตอนนี้มาแล้วครับตัว 970 ก็ได้แล้วคุณดูสิช่วงใต้เฟรมตรงนี้เวลาคุณจ้ำลงมาถ่ายรูปสวยแค่ไหนคุณดูดิมันตัดดำตัดกับเขียวแบบนี้เห็นไหม
ไม่ลองนึกสภาพพอเวลาเราไปปั่นแข่งเนี่ยส่วนใหญ่
นี่ผมจะลอง ยกให้ดูนี่
โอ้โห
นะฮะเวลาปั่นฟึบลงมาอย่างนี้เห็นไหม
อ่า ส่วนใหญ่เพราะว่าเวลาเราไปแข่งอะไรการอย่างเงี้ยครับพี่เม้งส่วนใหญ่ก็จะอยู่แบบกลางแจ้งเนาะพี่เม้ง
ใช่
พอเวลาเจอแดดสะท้อนมาโดนเฟรมแล้วเวลาถ่ายรูปอย่างเงี้ยโอ้โห
สีสวยเลยเนี่ย
เด่นเลย
ตัวนี้ไว้ถ่ายรูปได้ดีเลยไม่ต้องปั่นเร็วหรอกแค่รถสวยก็โอเคถ่ายรูปได้ละ
อ่า
นะครับประมาณนั้นแต่ว่าต้องบอกเลยว่า performance คันนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าตัวนี้เป็นชุดขับของ SRAM นะครับโช้คก็เป็น
อ่าครับผม
RockShox นะครับก็เป็นค่ายเดียวกับของ SRAM นะฮะแต่โช้คตัวนี้เป็นโช้คแอร์ละ
อ่า
ก็คือพร้อมแข่งขันแล้วนะครับมีความน้ำหนักค่อนข้างเบาขึ้นรีดน้ำหนักเบาขึ้น
ครับผม
นะครับแข่งขันได้ค่อนข้างได้ทันทีเลยเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแค่ยางอย่างเดียว
อ่า
นะครับยางก็ไปใช้ Continental Race King ได้นะครับ
อันนี้ก็
แอบ tie-in ยางนะครับ
tie-in ซะหน่อย อันนี้ก็ถ้าเกิดเป็นตัวชุดเกียร์เป็น NX Slam อย่างเงี้ยครับพี่เม้ง
ครับผม
ก็ 12 speed นี่ก็ค่อนข้างครอบคลุมอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่คือ Scott Scale เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ใช้กับ เหมาะกับนะครับ สับจานแบบจานหน้าใบเดียว
อ่า
นะครับเพราะว่ามันถูกออกแบบมาโดย นักปั่นมืออาชีพแล้วนะครับที่ว่า
อ่า
ใช้อะไรที่เหมาะสมกับการแข่งขันมากสุด
ใช้สำหรับการแข่งขันโดยเฉพาะ
ใช่ใช่ในเทรนด์ตอนนี้นะครับก็คือเป็นสับจานหน้าเดียวนะครับที่เป็นข้างหลัง12
ครับ
speed เนี่ย มาเลยนะครับคิดดูดินี่รุ่นเริ่มต้นคุณได้12 speed เลยนะ
อ่า
ไม่ต้องไปรอรุ่นกลางรุ่นท็อปละเนี่ยเริ่มต้นเลยเนี่ย970 980คุณได้ราคาได้เฟรมที่เป็นชุดขับ12 speed เลย นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ผมบอกไปคืออะไหล่ที่ให้มา
อ่า
นะครับ มันถูกคุยพัฒนากับผู้เขาเรียกว่านะ
ถูก เขาเรียกว่า
นักผู้พัฒนาชุดอะไหล่เนี่ยคุยกับสกอตแล้วว่าอะไหล่ที่ให้สกอตเนี่ยคุณต้องป้อนอะไหล่ที่พิเศษให้สกอตคันนี้เท่านั้นเลยนะ
อ่า ทำมาเพื่อสกอตโดยเฉพาะ
ใช่ใช่ใช่ผมเคยคุยกับ brand manager ของตัวสกอตเนี่ยเขาบอกว่าอย่างพวกโช้คอะไรพวกเนี้ยนะครับไส้ในเนี่ย ต่างกันเล็กน้อย
อ่า
เพื่อช่วงยุบที่ดีกว่าเพื่อการปรับ adjust ที่มันได้ดีขึ้น
ครับผม
สำหรับสกอตเท่านั้นที่เขาจะผลิตอะไหล่ตัวนี้ให้
อ่า
นะครับซึ่งอะไหล่ตัวนี้ถ้าเกิด
อันนี้ก็คือ
เปลี่ยนไปละ
อ่า
ไม่ได้เก็บเอาไว้เนี่ยอาจจะเสียดายเล็กน้อยเพราะว่าหลังจะมาเปลี่ยนคืน
ก็คงยาก
นะครับใช่เพราะว่าข้างในไส้ในอาจจะไม่เหมือนกัน
อ่าครับผม
นะมันถูก custom มาเพื่อจักรยานสกอตเท่านั้นเลย
อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของรถที่เป็น complete bike นะครับพี่เม้ง
ใช่ครับดังนั้นเนี่ยอะไหล่ที่ติดรถมากับตัว complete เนี่ยก็เป็นอะไหล่ที่คัดมาแล้วสำหรับรถคันนี้โดยเฉพาะเลยครับแต่ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนอะไหล่ทั่วๆไปตัวแต่งเนี่ยเอาเข้ามาใส่กับตัว
อ่า
รถของสกอตได้เหมือนกัน
ตัวเฟรมตัวรถอันนี้ได้ไหมแต่ว่าต้องดูอีกทีนึงว่าตัวอะไหล่นั้นรองรับเข้ากับเฟรมของรถด้วยไหมอีกทีนึงใช่ไหมครับพี่เม้ง
ใช่ ใช่อย่างเช่นตัวล้อเงี้ยดุมล้อเนี่ย
อ่า
อย่างดุมล้อข้างหน้าอย่างเงี้ยฮะแกนของโช้คเนี่ยตัวเนี้ยรับ ไม่ได้เป็นแกน148เนี่ยข้างหลังก็เป็นแกนเล็กเห็นไหมเป็นแกนปลดแบบ
อ่าครับผม
quick release ปลดเร็ว
อ่าครับผม
นะครับไม่ได้เป็นแบบแกนแบบตัวแกน 142 นะครับซึ่ง
อ่า
มันก็สเปคต่างกันนะครับ ตัวเฟรมที่ทำเป็นตัวยึดเนี่ยก็จะต่างกันนะครับ ก็เลยเป็นอลูมิเนียม Type B ที่พี่บอกไป
อ่า
แต่ถ้า Type A เนี่ยมันคือเป็นอลูมิเนียมที่ เป็นเกรดตัวท็อปแล้วนะครับรอง
อ่าครับผม
รับตัวดุมที่ขนาดใหญ่ขึ้น
อ่าก็แปลว่าอันเนี้ย
นะครับที่เป็น boost
อ่าอันเนี้ย
148
ถ้าเกิดสมมุติเราจะเปลี่ยนข้างนอกเนี้ยก็คือต้องดูอะไหล่ให้ดีๆว่ามันรองรับกันไหม
ใช่ตัวล้อตัวอะไรเงี้ยครับแต่ว่าองศาที่คุณได้ไปอ่ะมันเป็นองศาแข่งขันเลยไง
ครับ อ่า
คุณจะทำความเร็วในสนาม cross country ในพื้นภูมิประเทศที่แบบ cross country ได้เต็มศักยภาพของมัน
อ่าครับผม
นะครับ ในน้ำหนักรถที่ไม่ได้หนักจนเกินไปนัก นะครับอะไหล่ที่ตอบสนองคุณได้ทุกสถานการณ์
ที่ตอบโจทย์การแข่งขันทุกสถานการณ์ได้อยู่แล้ว
ใช่นะครับความองศาที่นุ่มที่มีความ soft สำหรับช่วยให้คุณนักปั่นเนี่ยมีความสด
อ่าสามารถปั่นยืนระยะได้นาน
ขี่ ได้นาน ใช่นะครับก็คือ Scott Scale นั่นเอง
ๆครับผม
ตัวนี้ฉนวนราคาอยู่เท่าไหร่นะครับต้องคิง
49,800 บาทครับพี่เม้ง
นะครับที่
50,000มีทอน
50,000 มีทอนนะครับเพราะว่าอะไหล่ที่ให้มาเนี่ยเป็นอะไหล่ตัวแข่งขันเลยนะครับก็จะเหนือกว่าตัว 980 นิดนึงนะครับอะไหล่ก็ราคาอาจจะดีดขึ้นมาสูงนิดนึงแต่ว่าบอกเลยว่าคุ้มค่าครับกับการลงทุนเพราะว่าคุณสามารถเอาเข้าแข่งขันได้เลย
เพราะว่า ซื้อปุ๊บนะสมมติว่าผม แบบไม่มีจักรยานนะอยากได้จักรยาน
ใช่
ผมเดินเข้าไปร้านจักรยาน อย่างของเรา KHcycle อ่ะผมจิ้มคันนี้เลยปุ๊บ
จิ้มเลย น้องพี่อยากได้จักรยานแข่งขันแต่ในราคาที่พอเอื้อมได้
อ่า อ่า
นี่เลยครับ970ตอบโจทย์เลย
เรียบร้อยพอผมซื้อนี้ปุ๊บซื้อหมวกต่อซื้อชุดซื้อรองเท้าเสร็จปุ๊บ
ใช่
ผมซื้อตอนเช้าตอนบ่ายผมไปแข่งเลยได้ไหมเนี่ย
ราคาเนี้ยถ้าคุยกับร้านค้าดีๆคุณอาจจะได้หมวกกลับบ้านไปได้อีกสักใบสองใบเลยนะ
อ่า
พร้อมรถ นะครับก็ลองคุยดูก่อนนะครับสำหรับ ตัวจักรยาน Scott Scale ทั้ง 970 980 นะครับที่ KHcycle Shop ก็ได้ครับโทรมาเบอร์
ครับผม
02 510 1906 นะครับหรือว่าตัวแทนจำหน่ายสกอตทั่วประเทศนะที่ลิงก์
51006 ครับผม
description ด้านล่างตรงนี้หรือใต้โพสต์นี้
ครับผม
นะครับ ก็วันนี้ฮะ KHcycle คุยก่อนปั่นนะครับก็ จบแล้ว
อ่า
นะครับสำหรับเส้นทางจักรยานที่ฮิตที่สุดของคนไทยคือ Cross Country นั่นเอง
ครับผม
นะครับแต่ว่ามันยังไม่จบเท่านี้ครับเพราะว่าเส้นทางปั่นจักรยานเนี่ยถ้าเปิดจาก insert นี้ก็จะเห็นว่าโอ้โห
มันก็ยังเหลืออีกตั้งเหลืออีกสามอัน
อีกไกลเลยใช่ใช่นะฮะ KHcycle คุยก่อนปั่นของเราก็อาจจะต้องยาวนานต่อไป ให้ครบนะครับ
ครับผม
นะแต่ยังไงวันนี้นะครับผมนะครับเมงกี้และน้องคิงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็
อ่า
ติดตามเราอาทิตย์หน้าครับ
เออพี่เม้งเรายังไม่ได้แบบเกริ่นๆตอนต่อไปซะหน่อยเหรอพี่เม้งว่าตอนต่อไปเราจะพูดเกี่ยวกับอะไรอ่า
กำลังจะพูดนะครับในตอนหน้าครับของ KHcycle คุยก่อนปั่นเนี่ย เราคุยจาก cross country ไปแล้วตอนต่อไปนะฮะเราจะเป็น ตัวกลางระหว่าง cross country และ trail นะครับเป็นพวกจักรยาน cross trail นั่นเอง
อ่า
แล้วตัวนี้บอกเลยว่าตัวพระเอกของเราของตัวสกอตเลยเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ ฮิตมากๆและมี detail รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับผม
คุยได้หนึ่งตอนนะกับ KHcycle คุยกับมันในตอนหน้าครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ